สวัสดีครับวันนี้ช่องแพน888นะครับจะพาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะฮะไปชมไม้ด่างของงานบ้านและสวนแฟร์ 2021 นะฮะจะมีไม้ด่างพันธุ์ไหนที่น่าติดตามและน่าสนใจนะครับราคาไม้ด่างของที่นี่จะเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะเข้าไปชมงานข้างในนะฮะอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะจะมีไม้ใหม่ๆอัปเดตมาให้ดูอย่างที่ผมมาวันนี้นะฮะจะไปดูข้างในว่าไม้ด่างของที่นี่เป็นยังไงบ้างมีสายพันธุ์ไหนบ้างที่น่าเก็บสะสมนะฮะ ฮัลโหล งานไม้ด่างบ้านและสวนแฟร์ 2021 นะฮะเราจะพามาชมไม้ด่างของแต่ละสวนว่ามีไม้ด่างตัวไหนที่เป็นไฮไลท์สวนไหนมีต้นอะไรที่เด่นๆดังๆบ้างนะครับมีพันธุ์อะไรบ้างที่จะมาอัปเดตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมร้านแรกนะฮะที่เราเข้ามาจะเป็นสวนคุณตุ๊กการ์เด้นนะครับก็จะมีทั้ง ปลาปัวนะครับมี บอนกระดาษด่างขาวนะครับตัว กระดาษด่างทองนะครับ กระดาษด่างทองก็จะมี สีสันแบบสวยงามมากแล้วก็สีสันที่แบบ น่าเก็บสะสมอีกต้นหนึ่งนะผมว่าต้นนี้น่าเก็บสะสมแล้วก็เข้ามาดูใกล้ข้างในฮะ อันนี้จะเป็น หน้ากากฟาโลเนาะ หน้ากากฟาโลก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตระกูลเหมือนตระกูลบอนนะครับที่ คนที่เลี้ยงไม้ด่างหรือว่าสายที่เก็บไม้ด่างเขาก็จะมีเก็บกันนะฮะส่วนนี้ก็จะเป็นพวกไหลเขานะฮะที่โตขึ้นมาสภาพโอเคแล้วก็ ไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับไฮไลท์ของที่นี่คือตัวนี้ครับคือบอนนาไทยด่าง ตัวนี้จะเป็นของไฮไลท์ที่ร้านนะฮะ สภาพนี้แบบสวยมากคร่าวๆที่ถามพี่เขาไปเมื่อกี้นะฮะถามว่าประมาณราคาประมาณเท่าไหร่ อันนี้ผมให้ทายนะฮะประมาณสัก กี่บาทดีนะครับอันนี้ต้นไฮไลท์ของร้านเลยไหมพี่
จะเป็นตัวนี้ค่ะบอนนาไทยลายพาไลโซ
อ๋อ บอนนาไทยด่างใช่ไหมครับ
ค่ะลายพาไลโซ ลายนี้จะหายาก
อ๋อ ไทยนี่หายากเนาะ
ใช่
อันนี้ประมาณเท่าไหร่พี่
ต้นนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
500,000ค่ะ
500,000
จะมีลูกขายลูกก็จะเริ่มต้นที่20,000
อ๋อ
ค่ะ สวนอยู่ที่ไหนคะ รามอินทราค่ะกม.8
สำหรับส่วนนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะฮะมีทั้ง หูช้างด่างขาวนะครับมี หูช้างด่างเหลืองนะฮะหูช้างด่างเหลืองไซส์ ประมาณนี้นะฮะไซส์สวยๆเล็กๆก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที
แต่ถ้ากระดาษทอง่จะ
น่าเก็บสะสมนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บสะสมแล้วก็เดี๋ยว เราจะ ไปที่ร้านอื่นต่อนะครับว่าร้านอื่นจะเป็นยังไงบ้างเนาะก็เดี๋ยวพาไปดูว่ามันมีสวนไหนไม้ด่างที่น่าเก็บนะครับ ก็เดี๋ยวตามผมไปดูเนาะ
เดียวกัน
แล้วก็มาอีกหนึ่งร้านนะครับหนึ่งร้านก็จะมีพวก ไทคอนนะฮะไทคอนที่เป็นไซส์เล็กนะครับไซส์ยังไม่โตนะฮะก็จะมีทั้งไทคอนมีผมแอบเห็นประกายดาวเนาะก็มีประกายดาวมีไทคอน แล้วก็มี จันดำนะฮะเสน่ห์จันดำแล้วก็พวกนี้น่าจะเป็น Pixie Set นะครับ ก็จะเป็นพวก Monstera Aurea นะครับถ้าแพนกล้องไปก็จะเห็นว่าเป็น Aurea ที่น่าจะวางข้อมาอายุไม่น่าประมาณสัก 5-6 เดือนได้นะถ้าไซส์นี้นะครับ ก็จะมีไม้ rare item ก็ตัวนี้จะเป็นโชคเก้าชั้นด่างนะ ตัวนี้จะเป็นโชคเก้าชั้นด่างแล้วก็จะเป็นพวกกล้วยไม้นะสำหรับร้านนี้ก็ มีไม้ rare พอสมควรนะฮะก็จะมีทั้งตัวประกายดาวเองนะฮะที่เป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะฮะชื่อสวนอะไรครับพี่
สิทธิพรครับ
สวน
สิทธิพรออคิดครับ
อ๋อขายอยู่ที่ไหนพี่
ตลาดต้นไม้อเงินครับ
อเงินเนาะมีต้นไหนไฮไลท์ของร้านไหมครับ
ไฮไลท์ของร้านวันนี้มีหลายตัวครับ อย่างอัญมณีสามสีนะครับ
อ๋อ
ครับสวยครับ
มันมีสามสีใช่ไหมครับ
ครับ
อืมอันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
กระถางนี้อยู่ที่5,000ครับ
กระถางนี้ถึง5,000เนาะมันถ้านับตระกูลมันเป็นตระกูลอะไรครับ
อาโกนิมาครับ
อากโกดิมาเนาะ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นอากโกดิมานะครับ
ก็จะเป็นโชคเก้าชั้น
มีโชคเก้าชั้นด่างนะครับ
ครับ วันนี้จะเป็นลูกผสมลูกการูด้า
อ๋อ
ครับตัวนี้ขายอยู่ที่10,000
การูด้า อืม
ครับ
นี่ก็เป็นโชคเก้าชั้นเหมือนกันเนาะ
ครับอันนี้ก็โชคกระชันก็เรียกสแลบ
อืมครับ
โดเมติกครับโดเมติกนี่ขายอยู่ที่15,000ครับ
อ๋อนี่คือโดเมติคอมนะครับ
ครับผม
ราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นซิงโกเนียมของยุโรป
ซิงโกเนียมยุโรปเนาะ
ครับตอนนี้เปิดอยู่ที่12,000ครับ
อืม แล้วก็มี
ครับ
เงินไหลมาด่างเหลือง
ครับแล้วก็มีตัวนี้
มอนเซล่าออเรียเนาะ
ออเลีย ออเลียออเลีย ตัวนี้คิดไป15,000
15,000อ๋อ มอนเซล่าออเรียนะครับ ไซส์นี้ 15,000
ราคาถูกมากเอาใจ15,000
ราคาน่าจับต้องมากนะครับ
เนี่ยอย่าง เนี่ยไทคอนชุดนี้นะครับ
ไทคอนเนาะ
เปิดอยู่ราคาที่6,000 บาท
ราคาไม่สูงนะครับใครมาแวะเวียน มาร้านคุณสิทธิพรนะครับบ้านและสวนแฟร์ 2021 นะครับก็แวะมาหาคุณลุงได้เลยคุณลุงลดให้เยอะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ก็มาอีกร้านหนึ่งนะครับฝั่งตรงข้าม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีไม้อะไรบ้างนะครับนี่ชื่อสวนอะไรครับ
สินงามร่ำรวยค่ะ สินงามร่ำรวยค่ะ
อ๋อชื่อสวนคุณสิงห์งานร่ำรวยนะครับร้านอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่วังน้ำเขียวโคราชค่ะ
วังน้ำเขียวโคราชนะฮะมาไกลเลยนะครับก็จะมีไม้ตระกูลพวกเสน่ห์จันทร์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นโกเมนเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกเสน่ห์จันทร์ดำนะครับ แล้วก็จะมีตัวไฮไลท์ที่อยู่ข้างหลังอันนี้เป็นต้นอะไรฮะ
นี่เหรอคะ
ใช่ครับ
เล็บคุดค่ะเล็บคุดด่าง
อ๋อ เล็กคุดด่างเนาะ อันนี้ด่างเขียวนะฮะ ก็เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยของร้านเลยมีตัวไฮไลท์ของร้านไหมครับ
ไฮไลท์
ไฮไลท์ที่แบบ ของร้านเลยฮะ
โป๊ยเซียนต้นค่ะ
โป๊ยเซียนต้นเนาะ
ไปถ่ายใกล้ๆ
ไฮไลท์ของร้านก็คือโป๊ยเซียนต้นนะฮะเป็นไม้มงคลนะฮะเป็นไม้ดอกนะครับแต่จะมี สลับไม้ด่างบ้างแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะที่ผมเห็นแล้ว น่าเก็บสะสมคือต้นอันนี้ต้น
เสน่ห์จันขาวค่ะ
เสน่ห์จันขาวนะฮะสำหรับ
มีเสน่ห์จันเงินด้วยตัวนี้
อ๋อจันเงินก็มีนะฮะมีทั้งจันเงินแล้วก็จันขาวจันเงินขายยังไงครับเนี่ย
จันเงินถ้าไซส์แม่อยู่ มีตั้งแต่ 6,500 8,500
อ๋อ
12,000ค่ะ
ครับแล้วจันขาวอะพี่
ถ้าจันขาวมีตั้งแต่ 1,000 ขึ้นไปแล้วค่ะ
อ๋อ
ไซส์800หมดแล้วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น เสน่ห์จันขาวนะครับ เป็นไม้อีกตัวหนึ่ง
อ๋อบันดาลทรัพย์ไซส์ไหนคะ
สำหรับ
1,500 ค่ะ
สายเสน่ห์จันทร์นะฮะก็น่าเก็บสะสมอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ปลูกง่ายไหมพี่
ปลูก เลี้ยงลำไรค่ะพี่
อ๋อเลี้ยงลำไรนะฮะ นี้มาไกลจากโคราชเลยนะครับ อย่างที่ของผมเก็บสะสมก็ยังขาดนะยังไม่มี ตัว จันขาวก็ยังไม่มีนะฮะจันเงินก็ยังไม่มีนะฮะตัวที่อยู่ในร้านตัวหนึ่งก็จะเป็นจันเงินที่อยู่ด้านหลังก็จะเป็น ไม้อีกต้นหนึ่งนะฮะของ สำหรับสายเสน่ห์จันทร์อีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูหลายๆร้านเนาะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านนะฮะก็จะเป็นตระกูลสายตระกูลบอนนะฮะร้านนี้ ค่อนข้างเยอะนะฮะเป็นโคโลคาเซียไวท์ลาวานะฮะคือ ฟอร์มใบหรือว่าฟอร์มด่างเขานะครับที่เป็นก้านขาวๆอย่างเงี้ย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะสำหรับโคโลคาเซียที่น่าเก็บสะสมอีกตัวหนึ่งนะฮะ สวยๆเลยครับต้นนี้ ต้นไม้ที่ประดับบ้านนะไม่ใช่ไม้ด่างอันนี้เป็นไม้ประดับเลยแหละ ไม้ประดับที่ต้นสวยมากแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อต้นอะไรนะ แต่มันสวยก็เลยพามาชมก็เดี๋ยวเราพาไปดูไม้ด่างกันต่อนะครับเป็นพวก จันหอมต้นใหญ่มากนะฮะเอาแผนใหม่นะ จันหอมต้นใหญ่มาก อ๋อนี่คือว่านลูกไก่ทอง น่าสนใจแล้วก็ มรดกโลกใช่ป่ะใบใหญ่มากสวยมาก ครับ แล้วก็จะมี
มันเลิกพี่ถึงที่มาบอกป้าพี่ไปแอบนั่งห้องน้ำนั่งยังไงก็ไม่ออกป้าย
นี่จะเป็น
2 วันแล้วนะ
ก้ามกุ้งนะฮะฟลอริดา
ปกติ7 โมงพี่จะต้องเข้าสองรอบ
ฟลอริดาก้ามกุ้งก้ามกุ้งขายยังไงครับ
กินผลไม้
ค่ะ ราคาตามป้ายเลยจากน้ำกุ้ง
อ๋ออันนี้
นี่ 3,500ไอ้35,000ค่ะ
ตอนนี้ 35,000นะครับเป็น
15,000นะคะ15,000จะอยู่ด้านใน
ฟลอริดานะครับร้านนี้ร้านอะไรครับคุณพี่
ส่วนอิงฟ้าอิงจันทร์ค่ะ
อิงฟ้าอิงจันทร์นะครับร้านอยู่ที่ไหนเอ่ย
ค่ะ หน้าร้านประจำอยู่จตุจักรประตู1ค่ะ
จตุจักรประตู1นะครับ
อังคารวันอังคารพุธนะคะ
อังคารพุธเข้าไปที่ร้านพี่เขาได้เลยมีไม้ด่างเยอะมากครับเจ้าของร้านสวยด้วยนะครับ
ค่ะ ได้ ค่ะ ค่ะ
เจ้าของร้านสวยมากนะครับ
ลืมแต่งหน้ามาเดี๋ยวกลับบ้านไปแต่งวันค่ะ
ครับ
ไม่ยากค่ะร่มลำไรอะค่ะอากาศ
ก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นมอนเซล่านะครับ มอนเซล่าเป็น ตัวสีขาวนะครับมอนเซล่าไซส์กำลังน่ารักก็จะมี ออเลียด้วยนะครับร้านนี้ มีออเลียอยู่หนึ่งต้นนะฮะ ก็มีไทคอน ด่างมี เสน่ห์จันทร์นะฮะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับมีเสน่ห์จันทร์ประกายดาว แล้วก็จะมีช้างขาวนะฮะ ช้างขาวราคาอยู่ที่ 35,000นะครับช้างขาวอยู่ที่ 35,000ไซส์กำลังน่ารักเลย มีไหลเหลืองนะครับ เป็นไม้อีกหนึ่งตัวนะฮะ มอนเซล่าอโบนะฮะ มอนเซล่าอโบ นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 35,000นะครับ 35,000นะครับ 35,000เลยนะครับ อันนี้คือสวนอัสดำนะฮะไม้ด่างนะฮะอัสดำการ์เด้นก็เป็นอีกหนึ่งสวนใหญ่ที่ผมแอบติดตามพี่เขาอยู่นะฮะ ก็จะมีไม้ด่างแบบไม้ rare item ของสวนนี้เยอะมากนะฮะแล้วก็ สวยมากนะครับมีทั้ง ก้านส้มด่างนะฮะมีก้านส้มด่างมีพินนาค เล็ดคองโกนะฮะที่ แอบเหลือบเห็น สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับก็เดี๋ยว พาไปชมนะครับว่าที่สวนเขามีไม้ไหนแล้วก็ราคาประมาณไหนบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นมอนเซล่านะครับมอนเซล่ามิ้น ถ้านับชั้นก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ราคาค่อนข้างสูงมากแล้วก็สายที่สะสมไม้ด่างนะฮะไม้ด่างเองก็เป็นอีกหนึ่งตัวสำหรับผมเองก็ยังอยากเก็บสะสมเลยนะฮะ ส่วนราคานะฮะก็ตกประมาณใบละ 200,000 ต้นๆนะฮะ 200,000 ต้นๆตัวบุษราคำเองนะฮะบุษราคำมีประกายดาวนะฮะเสน่ห์จันบุตรก็มีทั้ง 3-4 ต้นนะฮะโจบี้ไอนะฮะโจบี้ไอตัวต้นใหญ่มากสำหรับไม้แลสายเขียวที่เขาเปิดอยู่ที่ประมาณ 90,000 กว่าบาทนะฮะ 90,000 กว่าบาทตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่น่าสะสมส่วนตัวนี้เป็นตัวมิ้นท์นะฮะมอนมิ้นท์ที่ สำหรับสาย เขาเรียกอะไรสำหรับสายมอนสเตล่านะฮะคนที่เลี้ยงมอนก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างน่าเก็บสะสมมากนะฮะก็จะทำราคาได้ด้วย ก็จะมีทั้ง Red Congo นะครับมี Green Congo ราคา Red Congo นะครับพี่เขาเปิดอยู่ที่ 400,000 บาทนะครับ ส่วนตัว rare item อีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นก้านส้มด่างนั่นเอง ว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 600,000 บาทนะครับสำหรับสายเก็บฟิโลเดนดรอนก็เป็นอีกหนึ่งไม้นะครับสำหรับก้านส้มที่น่าสะสมมากๆนะครับแล้วก็สามารถทำกำไรได้ดีเลยทีเดียว ตัวนี้คือสตอเช็คนะครับ อันนี้สวนอะไรครับพี่ สวนอะไรนะครับ สวนทองเปลวอยู่ที่ไหนเอ่ย สวนอ๋ออยู่บางกรวยนะฮะก็มี ไม้ rare item หลายตัวเลยนะครับของสวนนี้ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะฮะสายกล้วย ไอ้เหลืองๆนี่กล้วยอะไรพี่ อ๋อปลาปัวไอศครีมไอศครีมนี่คือว้าใช่ไหมพี่ ว้าไอศครีมเนาะ แล้วก็ปลาปัวนะฮะมีฟลอริดานะฮะต้นเล็กๆฟลอริดาต้นเล็กๆก็ฟลอริดาต้นใหญ่นะฮะ มีหูช้างด่างเหลืองนะครับ มีก้ามกุ้งนะฮะ เป็น ฟิโลเดนดอนนะฮะฟลอริดาบิวตี้ เป็นไม้อีกหนึ่งตัวนะฮะที่น่าเก็บนะฮะมันมีช้างเหลือง ช้างเหลือง มีช้างเหลืองมีอัลโบนะฮะ ซึ่งที่เห็นอยู่ไกลๆนะฮะก็จะเป็นมอนเซล่าออเรียต้นเหลืองที่ ใหญ่แล้วก็สวยนะฮะสวยมาก อีกร้านหนึ่งนะฮะงานบ้านและสวนแฟร์ครั้งนี้มีไม้ที่ น่าเก็บสะสมค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็เป็น คาเลโซนะฮะอันนี้ต้นอะไรพี่
ครับ ตัวไหนครับตัวนี้เป็น
เนี่ยครับ
Anthurium crystallinum
โอ
หน้าวัว้ใบกำมะหยี่
หน้าวัวใบกำมะหยี่
ครับ
ต้นใหญ่มากอันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ตั้งแต่พอเม็ดมาอายุประมาณ5 ปี
5 ปี
โดยประมาณ
โอ้ ต้นใหญ่มากครับต้นใหญ่มาก
ครับ
ถามราคาได้ไหมคะเท่าไหร่
ตัวนี้ครับ95,000แล้วก็มีไซส์เล็กไซส์รอง
ไฟเล็ก
เยอะเลย
โอ้
ครับไซส์นี้ก็อยู่ 7,000 8,000
ครับ
ครับไหนเนี่ยเมื่อกี้มันมีไหนวะ
ที่น่าสนใจ
นี่
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปของเราทางช่องแพน888 อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไป แล้วก็จะมีเทคนิคการปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ